เมียฝรั่งหมดตัวเพราะอะไร สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาอาครูบาอาจารย์มิตรรักแฟนเพจที่เคารพรักทุกๆท่านนะคะยายรินอินดี้เมียฝรั่งเล่าเรื่องเสียงแจวแจวมาอีกแล้วพี่น้องจ้า ค่ะเมื่อนี้ยายรินก็สิมาแบ่งปันคลิปนี้อีกแล้วล่ะแล้วก็ขอโทษขออภัยหลายๆยายรินบ่ได้เหมารวมถึงเมียฝรั่งทุกๆคนเด้อค่ะเด้อเป็นบางผู้บางคนเท่านั้นสาวไทยยายรินก็บ่ได้เหมารวมบ่ว่าสิเป็นคลิปใดก็แล้วแต่เป็นบางเคสบางกรณีเป็นบางคนนะคะแล้วก็คลิปนี้ต้องขอโทษขออภัยไว้หลายๆหากคำเว้าใดที่บ่ถูกจริตอาจสิเว้าบ่ถูกอกถูกใจท่าน ในมุมของท่านก็อาจจะบ่ถูกต้อง บางสิ่งบางอย่างถูกต้องก็บ่ถูกใจบางอย่างถูกใจก็บ่ถูกต้องนะคะยายรินต้องออกตัวไว้ก่อนค่ะมื้อนี้เป็นหยังคือเกินยาวแท้ สิเว้าเรื่องเมียฝรั่งให้ฟังพี่น้องค่ะถือผู้ใดก็บ่รู้เด้อ เมียฝรั่งผู้นี้บางคนดอกว่า ใจใหญ่ใจโตเลี้ยงคนจนว่าเบิดพี่น้องเอ้ยย่านเขาบ่ว่าเจ้าของมีสังคมรอบข้างรอบแอวเจ้ามีผัวฝรั่งก็แค่ผัวคนหนึ่งตาสีฟ้าเนาะค่ะเนาะหัวสีทองทำมาหากินคือกันฝรั่งก็ได้ เมียฝรั่งบางคนทำตัวอวดรวยได้ย่านคนบ่ซาว่าเจ้าของได้ผัวฝรั่ง หาได้ร้อยจ่ายพันพี่น้องเอ้ยความฝันกับอนาคตเบิดลงวาสนาหวีหมดลงบาดนี้ถือฝรั่งเอื่อมละอา กับนิสัยเมียผู้ที่อยู่แต่กับสังคมเพื่อนฝูงเนี่ยอ้าวยามเมื่อบ้านแต่ละเทื่อสันปิดซวยว่าสันสามมื้อสี่มื้อกินแตกเบิ่มเบิ่มเลี้ยงคนย่านเขาบ่ซาว่าเจ้าของรวยเอ้ยพี่น้องเอ้ย ไทบ้านพี่น้องเป็นบ่ อันนี้สังคมเพื่อนฝูงเนาะค่ะเนาะ บ้านนี้สังคมญาติพี่น้องสังคมญาติพี่น้องนี่ ปุ้ยย่านพี่ย่านน้องบ่ว่าเจ้าของได้ผัวฝรั่งย่านพี่ย่านน้องตำหนิติติงย่านพี่ย่านน้องบ่ว่าเจ้าของรวยเด้เอ้ยหลานสิออกรถไปบักหล่าไปเอาหน้าสิจ่ายให้หน้าสิออกให้หน้าสิใช้งวดซอย ผู้ใดสิออกรถออกล่าโอ้ยอีแม่นี่แล่นแท้แล่ เอาบาไปห้องรับโลดละ ตั้งแต่กี้ตะเกาญาติสีพี่น้องนี่เพิ่นคืออยู่รอดได้เอา เพิ่นบ่มีเมียฝรั่งซอยได้เพิ่นก็คือจังอยู่รอดได้ บัดแต่เมียฝรั่งผู้นี้นี่ จักว่าเป็นจังได้ ฟังไปพี่น้องฟังไปยาวๆไป เอาสังคมกับพี่กับน้องบ่พอแล้วการให้พี่ให้น้องมันดีเบิดล่ะพี่น้องจ๋าดีเบิดบ่ตีบ่หีไผดอกแต่ว่าให้หอมปากหอมคอ ให้พอด้ามพอดีเด้อ ยามเจ้าของสิตายมาญาติพี่น้องก็ซอยบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ย อันนี้เรื่องจริงนะคะ ค่ะ การมีสังคมเป็นสิ่งที่ดีนะคะ ถ้าเฮามีพอหอมปากหอมคอเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เพื่อมารยาทบางงานหรือว่ากาลเทศะนั้นๆ ฝรั่งเพิ่นก็บ่ได้มีหน้าที่หาเงินมาจ่ายอันสังคมของเมีย สังคมเหล่านี้นี่ตลอดเวลาเมียสาวผู้นี้ละ เมียฝรั่งผู้นี้ละ บางคนเด้อ บางคนหน้าใหญ่ บางคน พึงสังวรไว้แน่ว่ามีได้ก็เบิดได้ ยามฝรั่งเขาทิ้งเขาป๋าขึ้นมา ราศีคุณนายหดหาย สังคมที่เจ้าเคยจ่ายไม่อั้นก็เลื่อนหายไปคือกัน เอ้ย ใช้เงินซื้อมิตรภาพเนาะค่ะเนาะ ยามมีให้คนกินบ่อึดแล้ว ผู้สิมากินนำเนาะ เอ้ย นอนแช่อยู่ 3 มื้อ 3 คืน บ่เมือบ้านจักเทื่อ เยี่ยวใส่ส้งเหม็นเติมเติมก็มี เอ้ย นอนถ้ากินเหล้า เมียฝรั่ง เมียฝรั่งก็ซื้อลงไป เขาย่องว่ารวยแน่ งามแน่ บาดนี้ เอ้า เจ้าสิกินเบียร์จักลังไปแบกมา พ่อใหญ่พู้นแหล้ว ผู้จังหนึ่ง เมียฝรั่งมักย่องเนาะพี่น้องเนาะ มีได๋พี่น้อง บ่แม่นว่าบ่มี เอ้ย บาดนี้สังคมเหล่านั้นได้เลือนหายไปเมื่อวาสนาเมียฝรั่งหมดลง บาดนี้ เจ้าสิเหลืออีหยังบาดนี้ งวกซ้ายก็บ่เหลือ งวกขวาก็บ่เหลือ เหลือตั้งแต่หวีห่างๆ แข้วห่างๆ ผูๆ บาดนี้ สิสู้ต่อไปก็บ่ได้ ผัวถิ่มผัวป๋าขึ้นมา สิสู้ต่อไปหาผัวใหม่ก็ไร้ทิศทางพี่น้องเอ้ย เหลือไปหยังบาดนี้ เหลือตั้งแต่หวีห่าง คือยายลินว่าวังใดนี่ล่ะ เหลือตั้งแต่หวีห่างๆ สิกลับไปเพิ่งพาหมู่ก็ไปบ่ได้เด้บัดนี้ เพราะว่าตั้งแต่กี้แต่เก่านั่น ดูถูกหมู่เอาไว้ ด่าหมู่ไว้ เพราะว่ายามเจ้าของมีนั่นดันไปดูถูกหมู่พวกไว้สา พอยามตกอับขึ้นมา โทษว่าหมู่ว่าพวกบ่ซอยเจ้าของ บ่ใยดี เอ้า เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้ นึกถึงตอนเจ้าของมีดูถูกเขาไว้หลาย ไปขอความช่วยเหลือ ผู้เขาบ่มีเนาะ ผู้เขามีหน่อย เขามีหน่อย เขามีกินหน่อย เขาก็บ่ใช้เลอะเซอะเลิมเซิม เขาก็พอแต่ได้ใช้ดูแลเจ้าของ บัดแต่เจ้าของมีหลายว่าซั่น โอ้ย เลี้ยงคนฟ้าฟะ ปานเจ้าของสิบ่จนอีกจักเทื่อ บัดยามหมู่อันให้ความช่วยเหลือบ่ได้ ว่าให้หมู่คือหมูคือหมา อันนี้ก็บ่ถูกต้องเด้อ เมียฝรั่งเด้อ ภาระสู่คนก็มี อันวาสนาคนมักโอ้มักอวดนี่ล่ะ เพิ่นว่ามีห้าอวด 10 เมียฝรั่งบางคนก็อยู่สมถะ สมถะเนาะพี่น้องเนาะ เสื้อผ้าหน้าผมหรือว่าแม้แต่ผัวฝรั่งก็แต่งโตธรรมดาธรรมดาเด้ แถมวาจาของเพิ่นก็บ่เย่อหยิ่งจองหอง คนที่มีมักบ่อวดนี่ คำโบราณเพิ่นว่าแม่นแท้ๆ เด้อ อันคนที่อวดนี่คือคนบ่เคยพ้อ คนบ่เคยซากพ้อเด้พี่น้อง คนบ่เคย อันซากพ่ออีหยัง ตื่นเงินตื่นทองแล้วบ่จักเก็บจักเมี้ยน ยามน้ำขึ้นก็ให้ฟ้าวตักแหน่เก็บเอากำเอายามลำบากยากเข็ญสิได้มีเงินซอยเหลือตัวเอง อย่าไปคาดหวังจากผู้ใด สาวๆเอ้ยสันบ่ว่าสิเป็นหมู่สนิทก็ดีบ่สนิทก็ดีล่ะ เพราะว่าทุกคนล้วนต่างมีภาระหน้าที่ที่สิต้องดูแลคือกัน บ่เก็บเอาตอนนี้หมู่เจ้าสิไปเก็บเอาตอนใดอายุก็หลายขึ้นโรคภัยก็เบียดเบียน เหี่ยแห้งก็หดหายร่างกายก็เริ่มเปลี่ยนสังคมที่เจ้าเคยอยู่อู้ฟู่อ้าฟ้าก็ได้เลื่อนหายไปตามกาลเวลา เงินหมดเพื่อนหาย เพื่อนกินนี่บ่อึดบ่อยากเด้เพื่อนแท้มันหายาก มีผัวฝรั่งถือว่ามีวาสนา วาสนาหยังวะติวาสนาที่สิได้มาทำมาหากินหาเก็บเพื่อตัวเอง เพื่อในวันหนึ่งเรานั้นไม่มีใคร บ่ว่าสิเป็นการจากเป็นก็ดีจากตายก็ดีเฮาก็ยังมีเหลือไว้ดูแลตัวเอง ชีวิตนี่มันสิแน่สินอนอีหยังพี่น้องเอ้ยมันบ่มีความแน่นอนดอกในโลกใบนี้น่ะยามมีอย่าหลงยามลงก็ต้องรู้ว่าเจ้าของลงได้ด้วยเหตุใด ได้ ลงย้อนเจ้าของเฮ็ดโตเจ้าของเอง การยืมเงินยืมทองหมู่พวกก็คือกันเด้ ให้คิดแน่ว่าหมู่พวกเขาก็มีภาระคือกัน เขาบ่ได้มามีเงินมีทอง เขาบ่ได้มาหา แบ่งส่วนไว้ถ้าซอยผู้ซอยคนคันเขาให้หน่อยก็บัดบ่พอใจซะ เอ้ยอย่าลืมเด้อผู้จังหนึ่งเขาสิหยิบยื่นความซอยเหลือให้เจ้าได้น่ะเขาให้เจ้าด้วยความเมตตาเด้ เขาบ่จำเป็นต้องให้เจ้าก็ได้ แม่นเขาบ่ให้เจ้าจักบาทหมู่พวกก็บ่ผิด คนที่ผิดคือโตของเจ้าเองยามเจ้ามีเจ้าบ่เก็บบ่เมียนยามเจ้ามีเจ้าก็ไปดูถูกเหยียดหยามหมู่พวกไว้ บัดยามสิตายขึ้นมาเป็นหมาหัวเน่าขึ้นมาแล่นไปหาเขา ไปยืมศพยามจังหวะหมู่พวกบ่มี เขาสิเอาไสให้หรือว่าแม่นยามหมู่พวกมีค่าเขาเช่าบ้านค่าหวานค่ายาหมู่พวกเขาก็ต้องจ่ายคือกัน เขาให้เจ้าไปแล้ว เขาก็ขาดตีนขาดมือ คนเราอ่ะถ้าจะช่วยเหลือผู้อื่น ช่วยแล้วเบียดเบียนตัวเองนี่ห้ามทำเป็นเด็ดขาดนะคะ อย่าเฮ็ดเป็นเด็ดขาด ผู้สิตายแม่นโตเฮานี่ ในกรณีนี้นะคะ การซอยพี่ซอยน้องก็คือกันซอยให้มันพอดามพอดีบ่แม่นอันนั้นก็เอาบาแลนฮับ อันนี้ก็เอาบาแลนฮับยามสิตายขึ้นมาอยู่เมียงนอก พี่น้องอยู่ไส พี่น้องอยู่ไสแน่ พี่อ้ายเอ้ย เขาก็หันหลังให้ ข้อยสิเอาไสให้เจ้าล่ะนะสาว แม่ป้าเอ้ย ซอยข่อยแด่ กูสิเอาไสให้มึงล่ะนาง เออ แม่ใหญ่ก็บ่มีคือกันแหม เออ แม่ใหญ่สา ให้ข่อยยืมแหน่ ตั้งแต่กี้ข่อยก็คือให้เจ้าได้ เอา ซุมื้อนี้แม่ใหญ่ก็บ่มีเด้ล่ะล่ะ สิคาดหวังกับผู้ใด สิคาดหวังกับผู้ใด นี่ล่ะเพิ่นว่า ยามมีบ่เก็บบ่เมี้ยนเอา ยามตกอับขึ้นมาโทษผู้นั้นโทษผู้นี้ แต่ไม่เคยโทษตัวเองนะคะ เมียฝรั่งบางคน ฟังไว้ใส่ว่านะคะ ใส่บ่าแบกหาม ชีวิตมันบ่แน่บ่นอนพี่น้องจ๋า อิหยังก็เกิดขึ้นได้ในโลกใบนี้นะคะ บ่ว่าสิอยู่เมืองนอกก็ดี อยู่เมืองไทยก็ดี อยู่ไสก็ดีค่ะ อย่าฝากชีวิตไว้กับสิ่งที่มองบ่เห็น ให้ฝากไว้กับสติปัญญา กับเงินในบัญชีของเฮานี่ล่ะ คันบ่มีเงินนี่ ส่ำหมาโตหนึ่ง เออ ส่ำหมาโตหนึ่ง ให้ท่องไว้ ให้ท่องไว้ ท่องไว้ คำนี้น่ะ ท่องไว้ คันสมมุติว่าผู้ใดซ่อยเหลือบ่ได้ก็อย่าไปเครียดไปขมให้เขา เออ ผู้ที่เขามีอยู่หั่นเขาก็มีหน่อย บ่พอที่สิซ่อย เขาก็ต้องเก็บไว้แต่ซ่อยดูแลโตเขาเอง เจ้าควรที่สิเรียนรู้จากเหตุการณ์ในอดีตที่ผ่านมานะจ๊ะ เมียฝรั่งบางคน ค่ะ คลิปนี้ยายลินก็มีมาฝากพี่น้องหลายเติบพี่น้องจ๋า ค่ะ ก็หวังว่าสิฟังมาฮอดจนจบคลิปเนาะค่ะเนาะ ก็หวังว่าเรื่องราวที่ยายลินเอามาเว้าสู่ฟังนี่สิได้สาระบ่ด้านใดก็ด้านหนึ่ง มีประโยชน์ต่อสาวๆสายฝอบ่ด้านใดก็ด้านหนึ่งเนาะค่ะเนาะ มีมาแบ่งมาปันกัน ขอโทษขออภัยหากเว้าจาอันใดออกไปบ่ถืกอกถืกใจนะคะ ค่ะ คลิปนี้ยายลินมีมาฝากมาต้อนพี่น้องหลายเติบ กะท้ายนี้ก็ขอให้พี่ให้น้องอยู่ดีมีแฮง ไปไสมาไสให้ตลอดปลอดภัย ดูแลสุขภาพดีๆเด้อพี่น้องเด้อ ยายลินก็ยังมีอีหยังดีๆหลายอย่างมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่า ลาไปแล้วนะคะพี่น้องคะ คลิปนี้ยาวอีกแล้ว สวัสดีจ้า